ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ
อ้าว
มื้อนี้ เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเยี่ยมยาม <coughs> ข่าวหมอลำ ทองดำคำโลครับพี่น้องอยู่ที่สปป.ลาวนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาล่ะครับ
ฟังฟังซ้ายฟังซ้าย
ฝั่งซ้ายเนาะ
แม่นคันเออฟังขวาตัวนี้คันไปอยู่ฝากน้ำซองมันเป็นฝั่งซ้าย
<laughs> นี่แหละ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องลาวเรื่องไทยแม่น พี่น้องลาวมันอยู่ฝั่งซ้าย
เอาสวัสดีกันอีกรอบครับ
อ่าสบายดีสบายดีอีกบาทนึง
คันบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าสำบายดี
เนาะ สำบายดี
แต่ว่าคันทางเฮาเอิ้นว่าสวัสดีนะครับ
อ่า อ่า สบายดีเด้อพี่น้องทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย แล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย
คันหันหน้าไปทางพี่เพิ่นอยู่ฝั่ง
เออ ฝั่งซ้ายเด้เบื้องนั่นน่ะเฮานี่อยู่ฝั่งขวาของน้ำซองบ่แม่นน้ำโขง
ครับ
เออ เออ
มื้อนี้ทิวลี่ได้มาอยู่ที่วังเวียงครับพี่น้องอยู่ประเทศลาวเด้ตอนนี้อยู่ต่างประเทศดิบ่ได้อยู่ในไทยเด้ครับตอนนี้
อายุเขตท่องเที่ยว
เพิ่นไปยามผมอยู่ไทยแล้วบัดนี้
มาขึ้น
ถึงที่ หมอแคนทิวลี่มายามเพิ่นอยู่ฝั่งลาว นะครับเพิ่นพาเที่ยวพาเลาะโอ้ดีหลายครับเป็นบุญหูบุญตาหมอแคนทิวลี่บ่เคยมาจักเทื่อครับมื้อนี้ก็ขอบใจขอบคุณหลายๆอ่าหมอลำทองดำนะครับเพิ่นพาเที่ยวพาเลาะก็บ่มีหยังมาฝากพี่ฝากน้องมาฝากพี่ฝากน้องนอกจากเสียง
โอ้ฝน
ลำเสียงแคนนะครับอยู่ตาม
เสียงลำ เสียงลำเสียงแคม
ริมน้ำบรรยากาศก็ดีฝนก็ตกครับพี่น้อง
น้ำซองโอ้น้ำก็ขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อฝนน้ำขึ้นหลายคันผู้ใด
ครับ
มักลอยน้ำมักแบบเขาเจ้า ลองลองเหือนะ แข่งฝนไปแห่งแห่งซุ่มเสื่อนนี่แต่ว่าน้ำหลายหลายคันคนลอยน้ำบ่เก่งบ่กล้าเด้ย่านเด้แต่มันก็บ่ได้
สิ
สิลมอิหยังดอกแต่ว่ามันก็เฮาคือย่านเองเพราะว่าน้ำมันขึ้นหลาย
ครับ อันนี้สิฝากลำทำนองใดให้พี่น้องฟังครับ คือว่า
ทำนองใกล้ๆบ้านมาแล้วบ้านเกิดทำนองอุบล
ทำนองอุบล
แต่ว่าสิม่วนหรือบ่ม่วนก็สิถึงแน่บ่ถึงน้ำก็ขอโทษขออภัยเด้อ อ่ามีนักแฟนเพลงของช่องอาจารย์ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนโอ้ยจะมาฝนคักเลยเว้ยฝนตกความเนี่ย
ฝากติดตามช่องเพิ่นน้ำครับเพิ่นเป็นศิลปินดังทางเมืองลาวนะครับพี่น้อง
เปิดเปิดเปิดแห้งแห้งดัง
เปิดแฮงแฮงดังแฮงนะครับ
<laughs> เปิดค่อยๆนะบ่ได้
คำโลมิวสิก
แม่นคำโลมิวสิก
นะครับ เป็นภาษา
อังกฤษอ่าภาษา
อังกฤษหรือว่าผู้ใดบ่ถนัดกับพิมพ์ว่าหมอลำทองดำ
อ่าทองดำคำโลและสิเห็นในหั่น
ก็ได้ ก็ขึ้นคือเอาคือเก่านะครับอ่ะ
อ่าแล้วก็
ฟังเสียงลำมวนๆจากเพิ่นครับพี่น้อง
ม่วนบ่ม่วนก็อุตส่าห์ฟังเด้อ ชื่อก่อนว่าผ้าเขาขางโล่ง เป็น อ่าบทประพันธ์ของอาจารย์จรุนไสติงทองหรืออาจารย์อาจารย์แปะยโส โอ้ยบุญเอ๋ย บุญคุณล้น ทั้งสองคน พ่อกับแม่นอนนาง เดือบาทนี้พากันจำไว้แน่ ลูกสู่คน เด้อทุกท่าน จดจำมัน อย่าสู้ลืมนอนนาย โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ย ละนา เดือบาทนี้ สิขอบรรยายเว้าเอาความจริงมาเผยแผ่เรื่องเกี่ยวกับแนวมาของพ่อแม่ผลละมากมูหลากไม่ลูกหาให้อุ้ยเพิ่นกิน ตอนนั้นเด้อ ตอนชีวิตพ่อแม่สิ้นจังจัดแจงแสวงหา บ่จักป่าเด้อหอยปูพองหมูอีกเทิงเนื้อ จนเหลือเฟือเต็มผ้าเขาทั้งหวานข้าวหาบมาใส่จูดเทียนบอกกะไว้มากินไก่ไก่บอนกะโล ขันมักเป็กมักกงบ่มีผาดลูกจัดหา ฮอนขี้เท่าเอาเตรียมมาห่างเบิ่งห้อยเด้อดักใบ เท่าโบราณนั่นพาว่าขันผู้ตายมากินสิทิมห้อยเหลือให้ ลูกหลานทั้งหลายนั่นได้เบิ่งอยู่พาเข่าบอนขี้เท่าหอนครึ่งสิเห็นห้อยทิมไว้แสดงได้ว่าเพิ่นมา ลูกทั้งหลาย ตอนเพิ่นยังสั่งลืมคักแท้ละลาหลงหอดบาปมากเดียวได้ บ่สนใจเด้อจันหาสงพาแรงเศร้า คือกับความอันเข้าเว้า หากลูกหลานซุ่มเฮา บ่เอาอกเอาใจใส่ บัดยามมีกินบ่ได้ยามกินได้ผัดบ่มี เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องผ้าเขานี่คิดทวนที่สาเดอคำ หากมันแทงใจดำถือลูกผู้ใดอาภัยบาง ลาอยู่ความจริงมาอิงอ่างบ่แม่นถากแม่นทาง โสพื้นไผ่ขายหน้าเพิ่นตัวกาเทินได้ว่าแล้วมาเว้าเราสู่ฟัง ลาอยากให้ผิดพลาดพังคือเหตุดังที่เห็นมา ย้อนเวลาวันกลับนับคืนบ่มีใด สิเสียใจ ขั้นตอนท้ายตกบทไปจังโอเอามีโอกาสเทศเสดอซุ่มเฮา หากพลาดแล้วหมูเจ้าสิมองเศร้าเป็นบ่หาย พ่อแม่ควานจ้าลึกใบเธอทุนใส่บ่อนเกษา คิดพ่อยามสิตายมาเอิ่นสาวหาเพิ่นมาคุม ละซอยมาปกปักหุ่ม หักษาภัยซอยลูกแน่ ตก บทยากลำบากแท้มาซอยแก่ซอยคุ้มลูกแน่ทอน โอ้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  โอ้โอ้ ผู้ฟังเอ๋ย เบิดทุกคนสำนึกหูผิดหรือแมนยาเสยเมย ยาลาเลยจนว่าหลงลืมเล่าผู้เฒ่าสองเอ่ยคนนั้น อรหันต์ควันย่อไว้ในหัวใจ คือพ่อแม่ พากันมันดูแล ยามปักเล่าเว้าใดขอวันไว้ให้จื้อเอา ฝากไปฮอดสุมลูกเต่าที่บอกเราคือความจริง ลูกสายหญิงทั้งหลายโปรดที่ใจประเด็นนี้ คือยามมี กินบ่ได้ แปลความหมายให้ถือปอง ตอนหิวปากอยากใส่ทองตอนหิวปากอยากใส่ทอง โอ้ย โอ้ยกินได้ ผัดบ่มีนอนนาย โอ้ยน้ำโอ้ยนอโอ้ยน้ำโอ้ย ละน้ำ บาดเกือบบ่รอดเขาบ่ได้กินแต่แรงว่านนี่ เป็นไปเมื่อยเด้อาจารย์
ครับ
โอ้ยเป็นไปเมื่อยพระเขาข้างโล่งก่อนล่ำก่อนนี่แม่น อาจารย์จรุนไส้ติงทองผู้ประพันธ์ให้อาจารย์แปรยโส ทองกะ มาใหม่ๆเพราะว่า
ครับ
คือว่าสิมาอัด แต่ว่าถึงสิบ่ม่วนก็อย่าแต่มันคิดมักนะอยากให้แบบทุกคนเฮานี่ หูบุญคุณของพ่อของแม่
โอ้ยม่วนครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นตายแล้วจังสิมาหูบุญคุณบ่เอา
ผู้เสียงดีเฮ็ดจั่งใดก็ลำม่วนคือเก่า
พอฟังอยู่บ่
พอฟังครับ บ่ว่าพอฟังล่ะพอเอาพู้นล่ะครับ
<laughs> นี่นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ดีดหู
อ่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
สองทิวลี่คนไม่ขาดแคลน
ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนแล้วก็ คำโลมิวสิกนะครับ
อ่าฝากติดตามไปเด้อ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่าธรรมชาติก็ได้ท่าขนาดมื้อนี้เข้าทางเลย
โอเค
เออเออครับ